แล้วถ้าเกิดศาลปกครองท่านยก คุณสุเทพกล้าลาออกจากรองนายกฝ่ายความมั่นคงอีกไหมล่ะครับ คุณสุเทพต่างหากที่ไม่เคยปกป้องชาติและอธิปไตยไทยเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
ขออนุญาตอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ลองฟังเสียงคนนอกเวทีดูบ้างนะครับ ดร.พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต อาจารย์ประจำคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า ท่านได้เขียนบทความ ล่าสุดนะครับท่านบอกว่า ผมขออนุญาตเปลี่ยนจากคำว่าเขาเป็นนายอภิสิทธิ์ก็แล้วกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจ นายอภิสิทธิ์ตั้งคำถามว่าถ้าไม่ใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วจะใช้อะไร หรือยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วยังไงต่อ การตั้งคำถามเช่นนี้ ถ้าผู้ตั้งคำถามเป็นเด็กๆผู้คนก็คงเข้าใจในความไร้เดียงสาและความจำกัดของปัญญา และความจำกัดของปัญญาที่จะใช้ในการวิเคราะห์เพื่อแสวงหาทางเลือกที่เหมาะสมมาทดแทนได้ แต่ว่านายอภิสิทธิ์เป็นถึงผู้นำของประเทศกำหนดชะตากรรมของผู้คนจำนวนหลายล้านคน การตั้งคำถามเช่นนี้ จึงเป็นการสะท้อนและเปิดเผยตัวตนที่ว่างเปล่าของนายอภิสิทธิ์ออกมา ดร.พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตแห่งนิด้าบอกว่า เสื้อคลุมของสถาบันการศึกษาอันทรงเกียรติ เสื้อคลุมของผลการเรียนที่ดีเยี่ยม เสื้อคลุมแห่งวาทศิลป์ที่ลื่นไหล ไม่อาจปกปิดตัวตนที่แท้จริงของนายอภิสิทธิ์ได้อีกต่อไปแล้ว สถานะของนายอภิสิทธิ์ เริ่มตกต่ำอาจจะถึงระดับเดียวกันกับอดีตผู้นำบางคนที่มีความเก่งกาจในการใช้วาทศิลป์แต่ไร้ซึ่งเนื้อหาสาระและเหตุผล และหากแย่กว่านั้น นายอภิสิทธิ์ก็อาจตกลงไปสู่ระดับเดียวกับแกนนำเสื้อแดงที่เป็นนักการเมืองที่คำพูดหาสาระแห่งความจริงไม่ได้โอ้โห เปรียบเทียบกันเลยเหรอครับ นิดเดียวนะครับขอขอใช้เวลานิดเดียวนะครับอาจารย์ครับ อาจารย์พิชัยบอกว่าเราลองมาดูประโยคตรรกะที่นายอภิสิทธิ์ใช้ในการอธิบายต่อประชาชน นายอภิสิทธิ์บอกว่าถ้ายกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม จะทำให้ประเทศไทยมีโอกาสในการที่จะเสียหายหรือเสียดินแดนอาจจะต้องเข้าสู่ภาวะการสู้รบ นัยยะของประโยคที่นายอภิสิทธิ์อ้างอาจหมายความว่าถ้าประเทศไทยไม่มี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม จะทำให้ไทยต้องเสียดินแดนแก่กัมพูชาหรืออาจต้องทำสงครามกับกัมพูชา แต่ข้อเท็จจริงคือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มันดำรงรับรองการดำรงอยู่ของแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ซึ่งเป็นแผนที่ที่ทำให้ประเทศกัมพูชาได้ดินแดนของประเทศไทย ส่วนประเทศไทย เขายืนยันว่าเขาใช้หลักสันปันน้ำแต่ในทางปฏิบัติจริงกัมพูชาใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนเป็นแนวทางดำเนินงานทางการเมืองการทหารและการพัฒนาในพื้นที่ชายแดนอย่างเต็มรูปแบบ เอาชาวบ้านไปตั้งชุมชน ปลูกสร้างอาคารวัดในอาณาบริเวณที่แผนที่ดังกล่าวครอบคลุม แต่อภิสิทธิ์และรัฐบาลของอภิสิทธิ์แม้จะพูดว่าใช้หลักสันปันน้ำแต่ไม่มีร่องรอยการปฏิบัติการทั้งทางทหารการทูตและการพัฒนาใดๆที่สอดคล้องกับคำที่เขาประกาศเอาไว้เลย ในทางกลับกัน การปฏิบัติของรัฐบาลอภิสิทธิ์กลับดูเหมือนว่าเป็นการยอมรับข้อกล่าวอ้างของกัมพูชาอย่างไกลๆเช่นการถอนทหารออกจากวัดแก้ว หรือปล่อยให้กัมพูชาเขียนป้ายประณามทหารและประเทศไทยเป็นเวลาหลายวันจนกระทั่ง ประชาชนผู้รักชาติหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเสนอต่อสาธารณะเขาจึงยอมลงมือกระทำอะไรบางอย่างลงไปนี่ใช่ไหมครับชัยชนะอันแรกของเรา อาจารย์พิชัยบอกว่า นายอภิสิทธิ์บอกว่าการไม่มี เอ็ม โอ ยู จะทำให้เกิดสงคราม การกล่าวเช่นนี้เป็นการข่มขู่ประชาชนที่ขาดข้อมูลข่าวสารและมีการรับรู้ที่จำกัดเกิดความกลัวต่อสงครามและยอมรับในสิ่งที่นายอภิสิทธิ์กล่าวแต่ คนที่ติดตามข้อมูลข่าวสาร ย่อมคิดได้ว่าการเกิดขึ้นของสงครามระหว่างประเทศไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีหรือไม่มี เอ็ม โอ ยู ใช่ไหมครับพี่น้องครับ แต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆหลายประการเช่นความขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์ชาติความเข้มแข็งหรือความอ่อนแอของผู้นำและแสนยานุภาพของกองทัพเป็นต้น การปะทะกันระหว่างชายแดนไทยกัมพูชามีขึ้นประปรายหลายครั้งไม่ว่าจะมีหรือไม่มี เอ็ม โอ ยู แต่การมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม จะทำให้ประเทศที่ผู้นำต้องการรักษาหน้าและภาพลักษณ์ในเวทีระหว่างประเทศเสียเปรียบอย่างมโหฬารเพราะว่าใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม มีข้อกำหนดไม่ให้ใช้กำลังทหารและกำหนดให้รักษาสภาพแวดล้อมเดิมก่อนจะมี เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นายอภิสิทธิ์เป็นผู้นำประเทศที่รักหน้าและภาพลักษณ์ของตัวเองเป็นอย่างยิ่งเขาจึงยึด เอ็ม โอ ยู ประดุจคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าผู้คลั่งไคล้ศาสนาที่ยึดมั่นในคัมภีร์ของศาสดาตนเองหรือแท้จริงแล้วเป็นเพราะว่าศาสดาของนายอภิสิทธิ์เป็นผู้ประกาศใช้ เอ็ม โอ ยู นายอภิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นสาวกอันซื่อสัตย์จึงได้ยึด เอ็ม โอ ยู ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างแน่นหนาและเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของ เอ็ม โอ ยู อย่างลึกซึ้ง และสุดท้ายนะครับอาจารย์ พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตบอกว่า ผู้นำไทยยึด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ดุจคัมภีร์ทางศาสนาปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด มิใยว่าจะทำให้ประเทศและประชาชนเสียประโยชน์และเดือดร้อนเพียงใดก็หาได้ตระหนักรู้ไม่ ขณะที่ผู้นำกัมพูชาใช้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เป็นอาวุธอันทรงพลานุภาพสำหรับพันธนาการรัฐบาลไทยพันธนาการกองทัพไทยบุกรุกยึดพื้นที่ประเทศไทยใช้อำนาจอธิปไตยของศาลเหนือแผ่นดินไทยอย่างมีประสิทธิภาพด้วย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วอย่างนี้ คนไทยผู้มีปัญญา และรักชาติไม่ใช่คลั่งชาติ คนไทยผู้มีปัญญาและรักชาติจะเอา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไว้ทำอะไร เมื่อคุณอภิสิทธิ์ก้าวขึ้นมาเป็นนายกเมื่อธันวาห้าหนึ่ง ผมมีความคาดหวังว่าประเทศไทยคงจะได้นายกที่มีภูมิปัญญาอันแข็งแกร่งในการบริหารประเทศและสามารถนำพาประเทศไทยไปสู่มิติใหม่ได้ผมว่าผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องก็คงคิดแบบเดียวกับอาจารย์พิชัยเมื่อธันวาคมห้าหนึ่งใช่ไหมครับพี่น้องครับ แต่ ตลอดการบริหารช่วงสองปีแรก ส่วนใหญ่ดูเหมือนว่านายอภิสิทธิ์มีไหวพริบปฏิภาณในการโต้ตอบคำถามจากนักข่าวและฝ่ายค้านได้อย่างแหลมคมพอสมควร อธิบายเรื่องราวหลายอย่างได้กระจ่างชัดมีหลักการและใช้เหตุผลที่ดีแต่กับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้น ตรรกะของนายอภิสิทธิ์ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงครับพี่น้องครับตอนท้ายนี้ผมตอนท้ายนี้ผมขอเสริมเองนะครับ ตอนท้ายนี้ขอเสริมเอง ตรรกะของนายอภิสิทธิ์เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นั้นเป็นตรรกะที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงซึ่งตอนแรกของบทความเลยเนี่ยอาจารย์พิชัยบอกเลยครับว่า เมื่อมนุษย์ล้มเหลวในการใช้เหตุผลย่อมสะท้อนให้เห็นถึงภาวะความอับจนทางปัญญาซึ่งอาจเกิดจากการจำนนในข้อเท็จจริงที่ขัดแย้งกับสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นแต่ด้วยภาวะทางจิตบางประการนี่วิเคราะห์ถึงจิตเลยนะ ด้วยภาวะทางจิตบางประการทำให้เขาพยายามแสวงหาหรือประดิษฐ์คำพูดที่ดูเผินๆคล้ายกับมีเหตุผล แต่เป็นเหตุผลหรือการวิเคราะห์ที่ห่างไกลหรือบิดเบือนจากโลกของความเป็นจริง
อืม
ครับเชิญครับอาจารย์เทพมนตรีครับ
คือ คือถ้าอย่างถ้าเกิดท่านนายกถามเราว่าถ้าเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วจะใช้อะไร ผมก็อยากจะถามท่านนายกว่าถ้าผมมีหลักฐานสำคัญของกระทรวงการต่างประเทศแล้วครับว่าก่อนหน้าจะมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เราก็มีเอกสารและหลักฐานที่ใช้กับกัมพูชาอย่างไม่ต้องเสียดินแดนทุกวันนี้ท่านนายกจะรับผิดชอบแบบไหนล่ะ พ่อแม่พี่น้องฮะ ตลอดระยะเวลาที่มี เอ็ม โอ ยู สี่สาม กองกำลังบูรพาและกองกองกำลังสุรานารีต่างรายงานเข้ามาอยู่เสมอว่าที่นั่นวันนี้เวลานี้เดือนนี้ ชาวกัมพูชาได้ลุกล้ำดินแดนเข้ามาแบบนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แล้ว เอ็ม โอ ยู สี่สาม ที่เซ็นตั้งแต่ สี่สาม เนี่ยทำไมข้อห้า จึงใช้ไม่ได้ผลล่ะพ่อแม่พี่น้องก็คือทำไมกัมพูชามักเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอยู่เสมอๆฮะ ในกรรมาธิการ เจ บี ซี วาวคิมฮงกล่าวสุนทรพจน์ บอกว่าขอให้ไทยยึดมั่นในข้อที่ห้าของ เอ็ม โอ ยู สี่สาม หลังจากนั้นวาวคิมฮงก็ตบัดสัตว์ฮะ ปล่อยให้ชาวกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาดินแดนประเทศไทยอยู่ตลอดเวลาเลยแล้ววาวคิมฮงถนัดใช้ข้อแปดฮะ ห้ามผลักดันจะต้องใช้สันติวิธีเจรจาสันติวิธีก่อนห้ามใช้กำลัง แต่แต่ที่น่าเกลียด ฝ่ายไทยไปคิดเหตุผลให้กัมพูชาเองครับพ่อแม่พี่น้อง เวลาทหารจะไปผลักดันเอาและกระทรวงต่างประเทศ ต้องใช้ข้อแปดนะ กลัวสัมพันธไมตรีระหว่างเพื่อนบ้านจะเสียนะจะเสียนะฮะจะเสียนะฮะ ท่านนายกรัฐมนตรีมี คนรอบข้าง มีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหลือเฟือพ่อแม่พี่น้อง เหลือเฟือจนไปกระทั่งไปหยิบยื่นความเมตตาปาณีกับกัมพูชามากเกินกว่าวอลเปเปอร์ และคนรอบๆข้างที่เราเรียกว่าแก๊งไอติม เอกสารของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายก่อนปี สี่สาม เราเคยมีปัญหาตะเข็บชายแดนกัมพูชาเราใช้ข้อตกลง ที่เราเสนอกัมพูชาไปเพราะกัมพูชามาฟ้องเราถึงสหประชาชาติเราได้ทำข้อตกลงตลอดแนวไปแล้วว่าใช้หลักสันปันน้ำตลอดแนวกัมพูชายอมรับเราส่งหนังสือถึงสหประชาชาติด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมีโอกาสพร้อมเมื่อไหร่ผมกับอาจารย์ปานเทพจะมาเปิดเผยเอกสารนี้ครับพ่อแม่พี่น้องพร้อมกับ แผนที่ที่เราเพิ่งพบนะครับ
ครับอาจารย์ปานเทพเชิญครับ
คือ เราเห็นฤทธิ์ของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ว่ากัมพูชาใช้ยุทธวิธีรุกเข้าไปก่อนเซ็น เอ็ม โอ ยู ปั๊บบอกว่า ห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมหลังจากรุกลุกล้ำยึดครองดินแดนไทยไปไปเรียบร้อยแล้ว ปัญหาก็คือว่า กัมพูชาใช้วางยุทธวิธีมากกว่านั้น คือยึดครองบริเวณวัดแก้วเสร็จเนี่ยใช้วัดแก้วเป็นฐาน แล้วลากถนนจากฝั่งกัมพูชาขึ้นมาผ่านวัดแก้ว ขึ้นถึงตัวปราสาทพระวิหารเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมไม่ได้แต่ยกการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมไม่ได้นี้ให้เป็นแผนบริหารจัดการมรดกโลกด้วยโดยที่ฝ่ายไทยไม่สามารถจัดการได้ตรงนี้สำคัญนะครับ ทีนี้ ถ้าเราปล่อยให้เขายึดครองต่อไป เพราะว่าเจรจาไม่สำเร็จก็เป็นการยึดครองโดยพฤตินัยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเขาถอนออกเมื่อไหร่ เขาจะแปลงเป็นแผนบริหารจัดการที่มรดกโลกรับรองโดยนานาชาติแปลว่าทั้งขึ้นทั้งล่องไทยย่อมเสียเปรียบ หมายความว่า เรายกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ไม่ได้แล้วแต่เพียงอย่างเดียวต้องถอนตัวออกจากภาคีมรดกโลกในเวลาเดียวกันเพื่อแก้ปัญหานี้ครับ
เพราะว่าถ้าเราแค่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วไม่ถอนตัวจากมรดกโลกเนี่ยการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม จะทำให้แผนบริหารจัดการของกัมพูชา
สมบูรณ์
สมบูรณ์
ใช่ครับ
มันต้องทำ